หันหลังมาป๋า อ้าวขออนุญาตลงไปเวียนทานนะเป็นไรมา
มันมันชา
ชา
ครับ
เอออธิษฐานเลยให้หายชาอะไรก็พูดไปสิ เออ ขันคอเลย คนละสามร้อยนะเจี๊ยบไปชำระหนี้สงฆ์นะป๋านะชำระหนี้สงฆ์คนละสามร้อยวัดไหนก็ได้นะ
ครับ
อุทิศงูเห่าพญานาคแดง เปรตอสุรกายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสินแสเจี๊ยบเขา จะเอา เข็มจดมาให้พี่นะทำเองที่วัดนะ อ้าวเป็นมากี่ปีแล้วป๋า
สองปีแล้วครับ
พี่พี่เป็นอะไรมา
ปวดไหล่ปวด
ปวดไหล่เป็นมากี่ปีแล้ว
ปีหนึ่งครับ
ฮะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
แต่ขานี่มันเป็นประมาณปีปีกว่าขามันชา
ขาชา
แล้วก็ตา
เอ้าอธิษฐานนี่หลวงพ่อปานหลวงปู่ดู ผมเสกซ้ำให้แล้ว นะ ป๋าเดินเดินได้คล่องไหม
คล่องครับ
แล้วมันปวดตรงไหน
พอนอนหรือนั่งนานๆมันจะชาที่ขา
โอเค
ครับ
เอ้าป๋าลองเดินดูเนี่ยอธิษฐานพระแล้วเดินดูเอาพี่ใส่บ้างโล่งขึ้นไหม เอาเนี่ยแค่อธิษฐานลูกอมนะกับหลวงพ่อปานนะ ลูกอมหลวงปู่ดูหลวงพ่อปานนะ เออโล่งขึ้นไหมป๋า
มันมันก็โล่งครับ
อ้าวโล่งขึ้นแล้วเห็นไหม เออ โล่งขึ้นแล้วนะเดี๋ยวอัดพลังให้อีกเอา เอาให้อีก เอาเดี๋ยวเท้าอัดให้ นี่คือเข่าเลยคือเข่าเลย อ้าวสังเกตอาการที่เราเป็นอยู่นะว่ามันเบาขึ้นมันโล่งขึ้นไหมถ้าโล่งขึ้นเราก็รีบไปทำบุญ อ้าวพี่เดินเลยเอาเอาสร้อยมาให้ผมก่อนเออ นี่สร้อยประจำตัวไงต้องใส่ทุกคืน <laughs> หวงสร้อย <laughs> เราก็ต้องกันไสยศาสตร์เหมือนกัน ดีขึ้นไหมพี่ เอออ้าวของพี่เสื้อน้ำเงิน ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยหันหันหน้าไปหน่อย อ่าศูนย์ถึงร้อยมันมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าเก้าสิบขึ้นเลยครับ
เออมันหายปวดไหล่เลยใช่ไหม
ครับหายปวดไหล่เลย
ป๋า และป๋าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ดีขึ้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เออมันเดินโล่งแล้วใช่ไหมป๋านะ
ครับ
ไปรีบไปทำบุญที่วัดนะที่นี่เราช่วยฟรีอยู่แล้วโชคดีนะ วันหลังมาเที่ยวใหม่ วันหลังมาเที่ยวใหม่โชคดี